พูดถึงการปรับรูปแบบการเรียนการสอนในไทยก็มีการพูดถึงกันจากหลายๆตัวอย่างนะคะหนึ่งในนั้นที่เพิ่งจะเป็นข่าวดังไประดับโลกก็คือประเทศฟินแลนด์ค่ะที่มีการเขย่าหลักสูตรการศึกษาแล้วไทยควรที่จะได้เรียนรู้อย่างไรคืนนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ทำไมทุกครั้งเวลาพูดถึงระบบการศึกษาประเทศฟินแลนด์จะอยู่อันดับต้นๆเลยคะอาจารย์คะ
ครับนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ แล้วการศึกษาของฟินแลนด์ไม่เหมือนกับหลายประเทศทั่วโลกนะครับแม้มีหลายประเทศที่คะแนนดีๆฟินแลนด์ก็ติดอันดับ top มาตลอดแต่ว่าวิธีจัดการเรียนการสอนวิธีการเรียนรู้ของฟินแลนด์ไม่เหมือนที่อื่นครับวันนี้เรามาเรียนกันแบบฟินๆกับฟินแลนด์กันครับ
มีหัวใจสำคัญที่เป็นพื้นฐานของการศึกษาในฟินแลนด์เลยไหมคะ
ถ้าจะตอบคำถามอย่างนั้นทีเดียวอาจจะตอบยากนิดนึงแต่ถ้ามาดูครับว่ามีนวนิยายนะครับที่มีชื่อเสียงและคนฟินแลนด์อ่านกันนะครับเขียนโดยอเล็กซิส กิวีนะครับเขียนเรื่อง7ภราดรหรือว่าพี่น้อง7คนเป็นเรื่องของชนชั้นทำงานนะครับ7คนนี้นะครับมีประโยคที่อยู่ในหนังสือนะครับที่เป็นที่ประทับใจมากๆเขาเขียนว่าขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดเยียวยาลูกด้วยนะครับลูกไม่รู้จักแม้กระทั่งตัวหนังสือพวกลูกสำนึกว่าการรู้หนังสือนั้นเป็นหน้าที่ลำดับหนึ่งครับอันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าความสำคัญของการศึกษานั้นสะท้อนอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของคนฟินแลนด์ครับ
แล้วที่ผ่านมามีอะไรที่เป็นข้อพิสูจน์ว่าเด็กเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพที่ดีคะสำหรับเด็กฟินแลนด์
คุณณัฐาครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับการสอบพิซซ่านานาชาตินะครับเปรียบเทียบกันมาฟินแลนด์นั้นติดอันดับดีมาโดยตลอดเหนือกว่าคะแนนเฉลี่ยของประเทศพัฒนาแล้วคือประเทศในกลุ่ม OECD นะครับและบางปีนะครับฟินแลนด์ได้อันดับหนึ่งและได้มาหลายครั้งด้วยถึงแม้ว่าครั้งล่าสุดไม่ได้อันดับหนึ่งแต่ก็ยังติดอันดับ top มาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนของฟินแลนด์จึงน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะเป็นวิชาพื้นฐานทั้งนั้นเลยนะคะที่ไปทดสอบพิซซ่าแล้วปัจจัยที่นำมาสู่ที่ทำให้ได้คะแนนสูงๆรูปแบบการเรียนการสอนของเขาคืออะไรคะ
ที่สรุปออกมาในหนังสือเรื่องของบทเรียนฟินแลนด์เนี่ยนะครับซึ่งมีแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับสรุปไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าฟินแลนด์นั้นเป็นการศึกษาที่ดีแต่ดีแบบเสมอภาคคือดีทั้งประเทศนะครับไม่ใช่ดีบางโรงเรียนในบางจังหวัดหรือว่าในเขตเมืองเท่านั้นนะครับครูได้รับการยกย่องนะครับคนเก่งก็เข้ามาเป็นครูกันครูใช้เวลาสอนน้อยนักเรียนใช้เวลาเรียนในห้องน้อยแต่ผลการเรียนออกมาดีได้นะครับไม่มีการสอบมาตรฐานไม่ต้องไปติวเพื่อสอบกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางฟินแลนด์นั้นแตกต่างจากแนวทางของสหรัฐและก็ประเทศเอเชียตะวันออกอย่างเช่นสิงคโปร์หรือว่าจีนหรือว่าเกาหลีใต้นะครับซึ่งผลการเรียนดีๆแต่ว่าใช้เวลาในการเรียนการสอนเยอะมากของฟินแลนด์นั้นดูแล้วเป็นเหมือนกับสวรรค์สำหรับครูแล้วก็นักเรียนเลยจริงๆครับ
แล้วจุดเด่นของการศึกษาแบบฟินแลนด์โดยเฉพาะในระดับโรงเรียนเนี่ยคืออะไรคะ
ครับโรงเรียนฟินแลนด์นะครับจะเน้นพัฒนาคนแบบองค์รวมนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่เน้นสอนเป็นวิชาไปจะดูเน้นพัฒนาเด็กแต่ละคนแต่ละคนนะครับและเน้นร่วมมือกันไม่ได้เน้นแข่งขันกันโรงเรียนไม่ได้แข่งกันเพราะโรงเรียนแต่ละที่จะเรียนรู้จากกันและกันนะครับ และจะไว้วางใจครูนะครับไม่เข้าไปควบคุมครู เพราะว่าครูคือคนที่เลือกมาดีแล้ว และมีความสามารถสูงนะครับ แล้วโรงเรียนจะปรับการเรียนการสอนตามเด็กแต่ละคน ไม่ได้ทำให้เด็กทุกคนเหมือนกัน ถ้ามีเด็กอ่อนนะครับก็จะติวให้เด็กอ่อนนะครับให้การศึกษาพิเศษ และเด็กอ่อนที่ว่านี้ไม่ได้แปลว่าเด็กที่เรียนแย่มากๆ คนที่เรียนไม่ทันบางส่วนนะครับก็จะได้รับการศึกษาพิเศษ แล้วทำให้การศึกษาฟินแลนด์นะครับมีคุณภาพดี ทั่วหน้ากันได้ครับ
กว่าที่จะพัฒนามาถึงจุดที่เป็นระดับชั้นนำของโลกต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะไหมคะ
คุณณัฐฐาครับถ้ามาดูการพัฒนาการศึกษาของฟินแลนด์นะครับเริ่มตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ครับปฏิรูปกันมาโดยตลอดนะครับและเป็นตัวอย่างที่เห็นว่าการศึกษาดีๆไม่สามารถสร้างในวันเดียวได้นะครับฟินแลนด์ผ่าน3ระยะมานะครับระยะแรกหลังสงครามโลกเน้นการสร้างความเท่าเทียมนะครับเพื่อตอบโจทย์กับเศรษฐกิจยุคอุตสาหกรรมหลังจากนั้นเศรษฐกิจฟินแลนด์เข้าสู่เศรษฐกิจบริการนะครับเขาก็สร้างโรงเรียนแบบใหม่ขึ้นมาซึ่งไม่แยกนะครับระหว่างเป็นสายอาชีพกับสายสามัญและสุดท้ายนะครับยกระดับคุณภาพศึกษาขึ้นทั้งหมดนะครับเพื่อให้ประเทศเข้าสู่เศรษฐกิจฐานความรู้นะครับการเปลี่ยนผ่านแบบนี้ใช้เวลานานแต่เดิมเขาก็เคยควบคุมครูใกล้ชิดแต่ว่าตอนหลังครูเป็นมืออาชีพมีจิตใจอยากสอนให้เด็กได้ดีตอนหลังเขาก็ปล่อยไว้ใจครูมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าการศึกษาที่ดีนะครับไม่ได้สร้างภายในวันเดียวครับ
ไทยควรที่จะเอาจริงเอาจังเรียนรู้จากฟินแลนด์อย่างไรคะ
ครับฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีการศึกษาเป็นเลิศในโลกเลยนะครับคุณภาพดีเท่าเทียมกันนะครับพัฒนาคนแบบคนเต็มคนนะครับครูมีเกียรตินักเรียนไม่เครียดนะครับซึ่งดูแล้วดีทุกด้านนะครับบทเรียนต่อไทยนะครับถ้าไทยจะใช้แบบฟินแลนด์จริงๆคงยากพอสมควรเพราะว่าไม่ค่อยเหมือนกันนะครับลอกเลียนไม่ได้นะครับบริบทไม่เหมือนกันเช่นการที่ฟินแลนด์การศึกษามีความเท่าเทียมกันส่วนหนึ่งสะท้อนเศรษฐกิจฟินแลนด์ด้วยว่าเศรษฐกิจฟินแลนด์ก็มีความเท่าเทียมกันไม่ได้เหลื่อมล้ำกันแบบกรณีของประเทศไทยนะครับแต่จริงๆบทเรียนของฟินแลนด์ถึงแม้ว่าอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันแต่ไทยเรียนรู้จากฟินแลนด์ได้เยอะครับตอนหน้าจะมาวิเคราะห์มาแจกแจงกันดูนะครับว่าไทยจะเรียนรู้อะไรได้จากฟินแลนด์ครับ
ค่ะต้องมาดูกันในรายละเอียดในครั้งหน้าเลยนะคะสำหรับการดูว่าขั้นตอนต่างๆที่ไทยจะได้เรียนรู้จากฟินแลนด์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ